ในสูตรของการทำ fasting เนี่ยคือการที่เราต้องมีช่วงอด และเราต้องมีช่วงกินใช่ไหมคะอ่ะทีเนี้ยมันจะมีสูตรมากมายที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นอดต่อเนื่อง 16 ชั่วโมง พอครบปุ๊บก็สามารถกินได้ในระยะเวลา 8 ชั่วโมงที่เหลืออะไรแบบเนี้ยจะอด 14 ชั่วโมง อด 20 ชั่วโมง แต่แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าเวอร์ชั่นไหนมันเหมาะกับเรา คือเราไม่สามารถรู้ได้เลย เพราะเราเอาตามสูตร หรือเรายึดตามหน้าปัดนาฬิกา ซึ่งจริง ๆ แล้วทุกคนรู้ไหมคะว่า มนุษย์เนี่ยถูกกำหนดนาฬิกาชีวิต ไม่ได้ตามหน้าปัดนาฬิกานะคะ แต่ถูกกำหนดนาฬิกาชีวิตจากแสงสว่าง แสงสว่างที่ส่องเข้าดวงตาของเราอะค่ะ เพราะว่าทุกคนสังเกตแสงอาทิตย์ตอนตื่นนอนนะ ตอนที่มันเป็นตอนพระอาทิตย์กำลังขึ้น ตอนที่พระอาทิตย์พีคที่สุด และตอนที่พระอาทิตย์กำลังจะตก โทนสีของพระอาทิตย์จะไม่เหมือนกัน ทุกคนเคยได้ยินคำว่า ม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดงไหมคะอันนี้เป็นสีแบบเหมือนสายรุ้งเนาะที่เราเคยได้ยินกันอะแต่ทุกคนรู้ไหมว่าในชีวิตจริงในแต่ละวัน พระอาทิตย์ส่องแสงแบบนั้น พระอาทิตย์ส่องแสงไม่เคยเหมือนกัน ตอนตื่นนอนสังเกตนะคะ พระอาทิตย์จะออกแนวโทนแบบสีเหลือง สีส้มอะไรแบบเนี้ย ตอนพระอาทิตย์ตกก็เป็นแบบเดียวกัน ออกแนวสีเหลือง สีส้ม แต่ว่าตอนกลางวันอะสีของดวงอาทิตย์อะค่ะมันจะเป็นสีแบบขาวๆจ้าๆ แต่ทุกคนจะเห็นว่าท้องฟ้ามันจ้ามาก มันเป็นสีแบบ blue light นาฬิกาชีวิตถูกเซตจากแสงสว่าง ตามเกณฑ์ของพระอาทิตย์ที่ขึ้นแล้วก็ตกอะค่ะ ทีเนี้ยถ้าเกิดว่าเราไปยึดตามหน้าปัดนาฬิกา นั่นไม่ใช่นาฬิกาที่แท้จริงในร่างกายมนุษย์ นาฬิกาที่แท้จริงจึงยึดเอาตามแสงสว่าง มีผู้ชายอยู่คนหนึ่งค่ะ เขาชื่อว่ามิเชลซิฟ ผู้ชายคนนี้เขาไปอาศัยอยู่ในถ้ำคือเขาทำการทดลองของเขาอะแล้วเขาไปอาศัยอยู่ในถ้ำเป็นระยะเวลาเกือบ 6 เดือนที่เขาไปอยู่ในถ้ำอะค่ะ ทีเนี้ยผลปรากฏว่านาฬิกาในชีวิต circadian rhythm เนี่ยกลับกลายเป็นว่าเหลือแค่ประมาณ 5 เดือน คือ 1 วันของพวกเราอะค่ะ 24 ชั่วโมงเนาะ แต่ใน 1 วันของผู้ชายคนนี้ที่ไปอยู่ในถ้ำเนี่ย คุณมิเชลซิฟเนี่ยกลายเป็นประมาณ 25 ชั่วโมงต่อวัน เป็นเพราะว่าเขาไม่ได้เจอแสงสว่างที่แท้จริงตามธรรมชาติ ดังนั้นการที่เราจะ break fast ตอนเที่ยงตรงแล้ว break fast บ่าย2แล้ว break fast 10โมงแล้ว break fast เนี่ยญาดาบอกเลยว่าไม่ยึดตามหน้าปัดนาฬิกาค่ะ ยึดตามเสียงเรียกร้องของร่างกาย จะเป็นการ fasting ที่ปลอดภัยมากที่สุดสำหรับทุกคน ไม่ว่าทุกคนจะ fast วันนี้ได้ 16 ชั่วโมง พรุ่งนี้ได้ 20 ชั่วโมง อีกวันได้ 12 ชั่วโมงอะไรก็ตามอย่างเงี้ยญาดาบอกเลยว่าเราไม่ต้องสนใจว่าในแต่ละวันมันจะเท่าหรือไม่เท่ากัน เพราะในแต่ละวันเรามีอัตราการเผาผลาญไม่เคยเท่ากันเลยสักวันค่ะ ถ้าสมมติวันนี้ทุกคนแบบอยู่ๆต้องไปแบกหามอะแบกกระสอบทราย 100 กระสอบอะมันก็เป็นไปได้ว่าวันพรุ่งนี้เราจะหิวเร็วกว่าปกติใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดวันนี้นั่งชิวๆนั่งไปเปื่อยๆไม่ได้ทำอะไรเลย ดูหนังสนุกอยู่ทั้งวัน วันพรุ่งนี้ก็น่าจะไม่ค่อยหิวเท่าไหร่ ดังนั้นอัตราการหิว ความเร็วในการ break fast ให้ร่างกายเป็นตัวบอกเอง พยายาม connect กับร่างกายให้ได้มากที่สุดค่ะ ในสังคมของสัตว์เนี่ย อย่างสมมติสิงโตค่ะ เดี๋ยวยาดาจะไปแปะรูปให้ใน YouTube นะคะ สิงโตเนี้ยจะไม่จู่โจมสัตว์อื่นที่ผ่านมาตรงหน้าตอนที่มันไม่หิว ถ้ามันหิวอ่ะ มันถึงจะออกล่า แต่ถ้ามันไม่หิวมันจะไม่ล่าแล้วมันจะไม่กิน มันมีอยู่วิดีโออันนึงเป็นสิงโตอะค่ะ กินน้ำกับม้าลาย คือม้าลายอ่ะกำลังกินน้ำอยู่ในบ่ออะค่ะ แล้วสิงโตเดินมาแทนที่สิงโตจะขย้ำม้าลาย สิงโตกลับไม่ขย้ำม้าลาย สิงโตกลับไปกินน้ำเหมือนกัน เพราะมันฟังตามสัญชาตญาณ กินเมื่อหิว ดื่มน้ำเมื่อกระหาย แม้แต่นายแพทย์โยชิโนรินะงูโมะคนที่เขียนหนังสือเรื่องยิ่งหิวยิ่งสุขภาพดีค่ะ ก็บอกเลยว่าให้ฟังตามเสียงร่างกายตัวเอง แล้วในแพทย์แผนไทยเนี่ยค่ะ คนสมัยโบราณเนี่ยเขาจะมีคำพูดอยู่คำหนึ่งเขาบอกว่าข้าวหม้อแกงหม้อหิวเมื่อไหร่ก็เดินไปตักกิน หมายความว่าความหิวของแต่ละคนนะไม่เท่ากัน ถ้าเกิดว่าเราตื่นมา เราหิวตั้งแต่ตอนตื่น แสดงว่าร่างกายเราเรียกให้ไปเติมอาหาร เราก็ต้องกินตอนนั้น แต่ถ้าเราตื่นมาเราไม่ได้หิวตั้งแต่ตอนตื่นนอน เราอาจจะไปหิวตอน 10 โมงไปหิวตอนเที่ยงอะไรแบบนี้ค่ะ เราก็กินอาหารตอนที่ร่างกายเราบอกว่าหิว ทำไมเราจึงควรกินอาหารตอนที่ร่างกายบอกว่าหิว เป็นเพราะว่าเมื่อไหร่ที่ร่างกายหิวเนี่ย มันเป็นการที่ คนคนนี้คนคนนี้ค่ะยาดาเรียกว่ารูปธรรม รูปธรรมคือคนคนนี้กำลังจะส่งสัญญาณบอกเจ้านายเขา เจ้านายเขาคือนามธรรม ว่าหิวแล้วเอาอาหารมาให้หน่อย เอาอาหารมาให้หน่อย ตอนนั้นนะคะกระเพาะอาหารทุกคนน่ะจะเป็นเหมือนกระทะที่จุดไฟแล้ว เวลาหิวอ่ะจะได้ยินเสียงท้องร้องจอกๆใช่ไหมคะแบบโอ๊ยท้องร้องจอกๆจอกๆอะไรแบบเนี้ยตอนนั้นนะคะกระเพาะอาหารของเราอ่ะเหมือนจุดไฟตั้งเตา พอตั้งเตาเสร็จปุ๊บตอนนั้นถ้าเราเอาอาหารลงมาใส่กระทะ อาหารจะถูกปรุงให้สุกเนี่ยคือการที่ร่างกายส่งสัญญาณมาว่าหิวแล้ว เติมอาหารให้หน่อย การทำ fasting จึงเป็นเหมือนกับการย้อนกลับไปสู่ยุคที่เราได้ connect กับร่างกายอย่างแท้จริงอะค่ะ เราได้เข้าใจร่างกายเราอย่างแท้จริงว่าร่างกายเราหิวตอนไหนให้รับประทานอาหารตอนนั้น โดยที่ไม่ต้องยึดตามหน้าปัดนาฬิกา